ชอบแต่ไม่กล้าบอก เพราะว่ากลัวอกหักใช่ไหม ใครกำลังเป็นอย่างนี้อยู่ไหมที่แบบเฮ้ยฉันแอบชอบคนคนนึงอยู่แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดฉันบอกไปอ่ะเฮ้ยมันจะอกหักหรือเปล่านะ แต่ก็เหมือนเขาจะชอบเรา จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่น้องๆส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นฉันแอบชอบอย่างนี้ไปเรื่อยๆดีกว่า ถ้าเกิดนั่นคือเป้าหมายของเราว่าฉันแค่ชอบเฉยๆเท่านั้นเหมือนเราชอบดารา เราชอบเฉยๆเราปลื้มเฉยๆแต่ว่าไม่ได้หวังว่าเขาจะมารัก เอออันนั้นมันก็โอเค แต่ถ้าเกิดคุณลองคิดดีๆว่า แล้วถ้าเกิดใจลึกๆของฉันอ่ะฉันต้องการให้เขามาเป็นคู่รักหรือเปล่าวะอยากจะให้เขามาปิ๊งปิ๊งหรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นตามผมมาดีๆนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือข้อที่หนึ่งบอก ข้อที่สองคือไม่บอกอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเวลาน้องๆบอกไปว่าเฮ้ยเราชอบนายนะ อาจจะบอกด้วยแบบเนียนๆหน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่ไปบอกตรงๆ แต่พอเราบอกไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะอาจจะตอบมาว่าเฮ้ยชอบว่ะ เห็นไหมมันฟินไหมน้องๆจะรู้สึกว่าฉันมาถึงจุดนี้ได้ไงวะเอออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นข้อแรกเมื่อเราบอกไป สิ่งที่เป็นไปได้อีกอันนึงคือ พอเราบอกเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้ชอบนะเว้ยเราก็ยังแอบชอบเขาอยู่ต่อไปได้อะโอเคไหมอ่ะมาสู่กรณีที่สองคือ ถ้าเกิดไม่บอกอ่ะไม่บอกสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งเลยก็คือ พอเราไม่บอกเขาก็ไม่รู้ไงสมมุติเขาแอบชอบน้องๆอยู่อะ แล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้นน่ะ ความรักมันก็ไม่เกิดขึ้นสิเพราะว่าเขาแอบชอบ น้องก็ไม่กล้าไปบอกเขา เขาก็อาจจะแอบชอบอยู่งั้น น้องก็อาจจะแอบชอบอย่างนั้น แล้วก็ไม่ได้คบกันนะแอบชอบต่อไป อีกสิ่งหนึ่งเมื่อเราไม่บอกเขาที่เกิดขึ้นได้ก็คือ ต่อให้เขาไม่ชอบนะ น้องๆก็ยังชอบอยู่ก็แอบชอบต่อไป สรุป <laughs> สรุปในสรุปนะครับ ทั้งสี่กรณีที่เกิดขึ้น ไม่ว่าน้องๆจะบอกในในสองข้อแรกใช่ไหมหรือว่าไม่บอกในสองข้อหลัง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ถ้าไม่บอกอ่ะมันชัวร์อยู่แล้วไงร้อยเปอร์เซ็นต์ไงว่าน้องๆไม่มีโอกาสไปเป็นคู่ครองคู่ชีวิตเขาแน่นอนนะครับไม่ได้เป็นแฟนกันแน่นอน แต่ในกรณีที่น้องบอกสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ห้าสิบ ห้าสิบเว้ยได้กับไม่ได้อ่ะมันยังดีกว่าหรือเปล่าครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดก็ไม่ได้ว่าเป็นบทสรุปนะ เพราะว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าฉันชอบอย่างเงี้ยดีแล้ว ฉันแอบชอบอย่างเงี้ยต่อไปดีแล้ว เหมือนเราชอบดาราปลื้มเว้ยแต่ไม่ได้ต้องการหัวใจเขานะเว้ยแค่แอบชอบต่อไปเรื่อยๆอ่ะอย่างนั้นมันก็โอเคนะครับเป็นแม่ยกเป็นอะไรก็ว่ากันไปเนาะยังไงก็ทิ้งท้ายไว้อยากให้เรากล้าในสิ่งที่เป็นเรากล้าเอาหัวใจเราออกมาข้างนอก เพราะว่าไม่มีใครตอบแทนคุณได้ว่าใจเรานั้นสำคัญแค่ไหน ตัวคุณเองเท่านั้นที่จะตอบได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นมันออกมาจากหัวใจของเราจริงๆหรือเปล่า ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ